โอ้โห ไม้มงคลของน้าเล็กฮะนะ ต้นนี้คือต้น แผ่บารมีด่าง หรือว่าต้นหูกระจงด่างนั่นเองนะก็เห็นตั้งแต่เล็กๆนะตั้งแต่ เกิดมามี2ใบอะนะตั้งแต่แรกเลย น้าเล็กเลี้ยงมาประมาณสัก1 ปี ทนแล้งทนฝนทนหนาวมานะผ่านมาหมด นี่ สภาพ ก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวน้าเล็กจะมา เปลี่ยนกระถางใหม่อัปเดตหน่อย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กก็ มากับไม้มงคลของน้าเล็กที่อยู่ในสวน เลี้ยงตั้งแต่ เล็กๆนะ ตั้งแต่มีแค่2ใบนะเพิ่งงอก นะเห็นใบด่างก็เลยลองเลี้ยงดูนะ ตอนนี้ สูงขึ้นประมาณสัก10 เซน10%นะ จากต้นเล็กๆก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาปีหนึ่งนะ ต้นก็ไม่ไปถึงไหนฮะนะ ก็อยู่ประมาณนี้ มีแฟนคลับบอกว่าอยากให้น้าเล็ก อัปเดตให้ดูหน่อยอยากจะรู้ว่ามันไปถึงไหนแล้วนะ ก็ยังอยู่นะฮะ พวกนี้จะโตช้าเพราะว่า ความด่างของเขานะ พอมันด่างเนี่ย จุดที่เป็นคลอโรฟิลเนี่ยมันน้อยจุดที่สังเคราะห์แสงสังเคราะห์อาหารเนี่ยมันน้อย มันก็ทำให้การเจริญเติบโตนี่ช้าลง แถมยังเจอแบบ เลี้ยงแบบสไตล์น้าเล็กด้วยปล่อยทิ้งปล่อยขว้างนะ แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมอะไรประมาณนั้นนะ อ่ะเดี๋ยว ลอง ดูซิว่ารากมันเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวน้าเล็กจะ เปลี่ยนกระถางเลยคราวนี้เนี่ย ใหญ่กว่าเดิมปลูกใส่ลังเลยนะ ลังโฟมนะ น้าเล็กคว่ำเลย โอ้โหนี่ รากก็เยอะอยู่นะ เนี่ย เปลี่ยนดินวิธีนี้รับรองว่ารากไม่ช้ำนะ น้าเล็กก็ไม่ได้ไป ทำลายดินเก่านะ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็เตรียมดิน รองไว้เยอะอยู่แล้วก็มีปุ๋ยด้วย นะง่ายๆฮะน้าเล็กทำง่ายๆ เนี่ยเอาลงใส่กระถางแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะเติมดินให้เต็มนะ นี่ฮะ ดินเนี่ยเทลงไปเลย คือมันแล้งมานานแล้วก็ ไม่ค่อยได้รดน้ำบ้าง3 วัน 4 วัน รดทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยการเจริญเติบโตของพวกไม้พวกนี้มันก็เลยชะงัก ก็เดี๋ยวมา ถ้าไม่มีแฟนคลับมาทักเนี่ยน้าเล็กก็คง อาจจะลืมไปด้วยซ้ำว่ามันอยู่ตรงไหน เนี่ย เดี๋ยวเราก็ รดน้ำกัน เปลี่ยนกระถางแล้วก็ใส่ ในลังโฟมเนี่ยมันก็จะ ถือว่า เก็บความชุ่มชื้นได้นานนะก็ทำให้ เขาเจริญเติบโตได้ดีขึ้น เดี๋ยวรดน้ำกันหน่อยนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะงาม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 นะจ๊ะเป็นไม้มงคลของน้าเล็กนะเนี่ยเลี้ยงดู โอเคเลยฮะเนี่ย งามแน่นอนน้าเล็กเลี้ยงแบบนี้ <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ